Variety Mum สวัสดีค่ะพบกับเพชรอีกครั้งนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย และใครที่อยากสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ ช่องของเพชรนะคะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เป็นการฝึกโยคะนะคะ เพื่อยืดหยุ่น ทุกๆส่วนของร่างกายนะคะ ลดอาการบาดเจ็บนะคะ ยิ่งอายุมากยิ่งมีความจำเป็นที่จะยืดหยุ่นร่างกายเพื่อ สุขภาพร่างกายที่ดีนะ แล้วก็วิธีที่2ก็คือเป็นการสอนนวดตัวเองนะคะ เพราะว่างานประจำของเพชรก็คือ เป็นเจ้าของร้านนวดนะคะ แล้วก็นวดด้วยนะคะ แต่ว่าใครที่มีงบน้อยหรือไม่อยากไปนวดที่ร้านนะคะ เพชรก็จะมีเทคนิคดีๆในการสอนนวดตัวเองนะสำหรับวันนี้นะคะ เพชรก็จะมีท่าโยคะในการยืดหน้าขาเนาะ1ท่านะคะ ทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนอน คว่ำแบบนี้นะ แบบนี้หายใจเข้าหายใจออก ยืดนะคะ หลังขึ้นแบบนี้แล้วก็นะคะ เขาเรียกว่าตั้งศอกขึ้นมาแบบนี้นะ มองไปด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้มือซ้ายมาจับขาซ้ายนะแล้วก็หมุนนะคะศอกลงไปแบบนี้นะคะ เห็นไหม ดึงมาแล้วก็หมุนศอกมานะคะ ให้ปลายเท้านะคะ ชี้มาด้านหน้า แล้วก็มองไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆนะคะ ดึงเท้า หรือว่ายืดหน้าขา ยืดไปนะคะ ยืดไปนะคะ หลายๆรอบ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดึงหรือว่ากดนะคะ ฝ่าเท้าลงมาให้ต่ำๆ เราจะรู้สึกนะคะ ว่าหน้าขาถูกยืด ยืด ใครไปต่อได้ ไปอีก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก เป็นการยืดหน้าขา หายใจเข้า และหายใจออก ต่อไป เราก็นำศอกมาตั้งแบบนี้ แล้วก็จะสลับกันอีกข้างนะคะนำมือข้างขวานะมา จับนะคะ ฝ่าเท้าหลังเท้าของเท้าข้างขวานะคะ แล้วก็หมุนนะคะ ศอกหรือว่าหมุนมือนะคะ แล้วก็มองตามไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกกดฝ่าเท้าลงไปต่ำๆ ถ้าใครที่ยืดหยุ่นดีนะคะนะ มือนิ้วนะคะอาจจะไปแตะที่พื้นได้ ถ้าใครที่ยืดหยุ่นไม่ดี หรือว่าเพิ่งเริ่มฝึกนะคะ อาจจะได้เท่านี้ก็ได้นะคะหายใจเข้า หายใจออก ท่านี้เป็นการยืดหน้าขา แต่ถ้าเรากดเท้าแบบนี้นะคะ เราก็สามารถยืดนะคะ หลังฝ่าเท้าได้ด้วย หายใจเข้า หายใจออก กดลงไป หายใจเข้า หายใจออก อดทน อดทน หายใจเข้า และหายใจออก อีกรอบนะคะ สาธิตอีกรอบนะคะ มือขวาจับนะคะ ฝ่าเท้าหรือหลังฝ่าเท้านะคะ แล้วก็หมุนมือนะคะ ให้ชี้มาด้านหน้า แล้วก็ นะคะ ศีรษะหรือตามองไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆ ท้องพอง หายใจออกนะคะ กดนะคะ ฝ่าเท้าลงไป ใครที่ สามารถยืดหยุ่นได้นะ นิ้วอาจจะติดกับพื้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยนะคะ ฝึกท่านี้มาก่อนนะคะ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะ แค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ หายใจเข้า และหายใจ ออก เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว โยคะนะคะ หรือว่าการฝึกยืดนะคะ กล้ามเนื้อทุกๆส่วนของร่างกายนะคะ อาศัยความชำนาญและการฝึกเป็นประจำนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ คงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ยืดหน้าขาเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เพชรต้องขอขอบพระคุณและก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ